ธนาคารกลางยุโรปคาดว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในการประชุมนโยบายวันนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพานักทุนมาดูกันเลยครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใดนะครับการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย วี ที Market Trading can be easy เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro นะครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ ไนน์ เอฟ เอ็กซ์ ครับฝากเงินครบ ห้าร้อย เหรียญรับเครดิตโบนัส หนึ่งร้อย เทรดครบ หก หลอตภายในระยะเวลา สามสิบ วันจากวันที่ได้รับโบนัส เงินดังกล่าวจะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นเงินใน balance ซึ่งนักลงทุนสามารถถอนได้ด้วยนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมกับโปรโมชั่นใหม่ของเขา ฝากเงินวันนี้นะครับรับเครดิตโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับนักลงทุนครับผมมาดูกันครับที่สหภาพยุโรปก่อนครับนักลงทุนสหภาพยุโรปนะครับผมสำนักข่าวรายงานนะฮะคาด ECB ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับความหวังเงินเฟ้อใกล้แตะระดับพีคธนาคารกลางยุโรปนะครับเดินหน้าชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังคาดว่าเงินเฟ้อใกล้แตะระดับสูงสุดแล้วและ ECB นั้นกำลังเตรียมที่จะลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลจำนวนมากทางด้านของคุณมิชาเอล ชูมัคเกอร์นะครับผู้สังเกตการ ECB ร่วมกับบริษัท Natixis ระบุในรายงานว่าเราคาดว่า ECB เนี่ยนะครับจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในการประชุมวันพฤหัสบดีนี้นอกจากนี้เรายังคาดการณ์อีกว่า ECB จะมีการประกาศลดปริมาณเงินในระบบหรือที่เรียกกันว่า Quantitative Tightening หรือว่า คิว ที ในปีหน้าแม้จะยังไม่มีกำหนดวันเริ่มต้นที่ชัดเจนนะครับจาก ECB ก็ตามทั้งนี้การทำ คิว ที เนี่ยอาจจะสังเกตได้จากการที่ ECB ลดปริมาณการถือครองพันธบัตรจำนวนมหาศาลที่อยู่ในงบดุลบัญชีหลังจากที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลและดำเนินมาตรการกระตุ้นด้านการเงินมาเป็นเวลาหลายปีทางด้านของนายแฟรงค์ดิกเมียผู้บริหารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศด้านตราสารหนี้ของบริษัท Allianz Global Investor ระบุว่าการประชุมกันของเหล่าผู้ว่าธนาคารกลางควรเป็นโอกาสในการหารือเกี่ยวกับการลดงบดุลบัญชีและเราคาดว่า ECB นั้นจะดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของตลาดตามที่นายฟรังซัววิลเลลอย ผู้ว่าธนาคารกลางฝรั่งเศสได้เน้นย้ำเมื่อไม่นานมานี้ครับนี่เป็นข่าวของ ECB นะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ลักษณะตัวเลขก็คล้ายๆกันกับทางฝั่งของสหราชอาณาจักรเหมือนกันครับ บี โอ อี ธนาคารกลางอังกฤษมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ต่อมาครับนักลงทุนครับ เรายังอยู่ในสหภาพยุโรปนะครับ ยุโรปเร่งตุนนำเข้าดีเซลก่อนเริ่มคว่ำบาตรรัสเซียในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ครับ ยุโรปนำเข้าน้ำมันดีเซลจากทั่วโลกใกล้แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนบังคับใช้มาตรการห้ามนำเข้าจากรัสเซีย สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานว่าอังกฤษและสหภาพยุโรปนะครับนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลทางเรือมากกว่า สิบหก ล้านบาร์เรลในช่วง สิบ วันแรกของเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นอัตราที่อาจทำให้ยอดนำเข้าดีเซลตลอดเดือนธันวาคมสูงที่สุดเป็นอันดับที่สองนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยุโรปขาดแคลนน้ำมันดีเซล และก็พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากแหล่งอื่นมาเป็นเวลานาน ยอดนำเข้าเดือนธันวาคม ซึ่งส่วนใหญ่มาจากภูมิภาคเอเชีย และก็ตะวันออกกลางอาจจะทำให้เห็นถึงแนวทางในการเอาตัวรอดของยุโรป หลังจากมาตรการคว่ำบาตรของ อี ยู ที่ห้ามส่งสินค้าทางทะเลจากรัสเซียจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับอย่างไรก็ดีครับเกือบครึ่งหนึ่งของการนำเข้าน้ำมันดีเซลในเดือนธันวาคมนะฮะจนถึงขณะนี้เนี่ยล้วนมาจากรัสเซียโดยมีสัดส่วนในระดับเดียวกันกับเดือนพฤศจิกายนซึ่งหมายความว่า อี ยู นั้นยังคงพึ่งพารัสเซียในด้านเชื้อเพลิงอยู่ครับนี่คือข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับถัดมาอีกสักนิดหนึ่งครับนักทุนครับเราข้ามฝั่งมายังสหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่าครับ สหรัฐอเมริกานะครับเผยว่าผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นคุ้มทุนครั้งแรกในโลกเลยทีเดียว กระทรวงพลังงานของสหรัฐนะครับได้มีการประกาศ ความสำเร็จด้านพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญที่ใช้เวลาสร้างนานหลายทศวรรษรายงานดังกล่าวนะครับระบุว่าคณะนักวิทยาศาสตร์ประจำห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอเรนซ์ลิเวอร์มอร์ประสบความสำเร็จในการจุดชนวนฟิวชั่นแบบยั่งยืนอันจะเป็นหนทางไปสู่ความก้าวหน้าในการป้องกันประเทศและก็อนาคตของพลังงานสะอาด สำนักข่าวซินหัวนะครับรายงานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับว่าทีมวิจัยของศูนย์จุดระเบิดแห่งชาติสังกัดห้องปฏิบัติการทำการทดลองปฏิกิริยาฟิวชั่นแบบควบคุมครั้งแรกในประวัติศาสตร์เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เรียกว่าจุดคุ้มทุนของพลังงานทางวิทยาศาสตร์ซึ่งหมายความว่าการทดลองผลิตพลังงานจากปฏิกิริยาฟิวชั่นได้พลังงานที่มากกว่าพลังงานเลเซอร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนครับ กระทรวงเผยว่านะครับความสำเร็จในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชั่นนั้นจะมอบข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าสู่โอกาสของพลังงานฟิวชั่นสะอาดซึ่งจะเป็นพลังเขาเรียกว่าซึ่งจะเป็นการพลิกสถานการณ์สำหรับความพยายามในการบรรลุเป้าหมายเศรษฐกิจที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ทันทีครับนี่คือข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ